เดี๋ยวให้พิธีกรแนะนำก่อน ห้าบาทได้ โอเคค่ะ
มาเลยครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ พร้อมกับแขกรับเชิญของเราสองท่านนะคะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ MSS Family Tour สายน้ำแห่งความผูกพันนะคะ คุณสุรเชษฐ์เพชรมณีนะคะ
สวัสดีครับ
และก็คุณสุนิพาพรนะคะ มีบุภานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้ง
สวัสดีคร
สวัสั
บ
หนึ่งนะค
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าระวังระวังร่วงครับระวังร่วง
ะอ่า
อ่ะ
อ่า
เจ้าของโครงการนะ
นะฮะ เจ้าของโครงการนะครับผม
เอ็มเอส Family Tour สายน้ำแห่งความผูกพัน โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
โครงถามผมใช่ไหม
อ่าถามคุณก็ได้
ถามถามผมใช่ไหมครับอ๋อโอเค
อ่าคุณจะตอบไหมคะโอเค
ให้พี่เชษตอบก่อน
โครงการนี้นะครับเอ่อเกิดมาเนื่องจากเหมือนอะไรดีดูแลลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้รับความประทับใจจากทางบริษัทเราอะไรประมาณนี้
อ๋
อืม
ครับ
ออืมเป็นโครงการที่บอกว่าจัดขึ้นมาเพื่อกับเพื่อลูกค้า
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
เอส เอสอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะจัดมากี่ครั้งแล้วอะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วครับ
จริงเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะกี่ครั้งนะคุณเปิ้ลโอ้ยขอโทษทีครับ
หกครั้ง หก
หก
หกครั้ง
ครั้งใช่
ครั้ง
ใช่ไหม
หกครั้งแต่ครั้งนี้ล่าสุดนี่คือครั้งที่เจ็ดค่ะ
อ๋อ ล่าสุดนี่คือครั้งที่เจ็ด
อืม
ใช
แล้ว อ๋อ
่
ทุกครั้งที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอะคะ
ผลตอบรับดีมากครับ หลังจากครั้งล่าสุดรู้สึกจะเป็นปี
หรอ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
อืม
ใช่ครับลูกค้าก็ขอมาทุกปีทุกปีจนปีนี้เราอดรนทนไม่ไหวครับเลยต้องต้องจัดให้
ต้องจัด
ต้องจัดใช่ค่ะ
ลูกค้าครับ
โอ้โหแล้วปีนี้มีโครงการไปทางไหนบ้างคะ
อื ม
ทางไหนบ้างครับ
ตามโครงการของเราอะเออ
โครงการ อ่าโครงการของเราก็คือว่าอ่าล่องเรือค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
เราจะไปเกาะเกร็ด
ไปไหว้พระเกาะเกร็ดครับ
ไหว้พระ
อ๋อ
อืม
ใช่ไปดูว่าเกาะเกร็ดมีอะไรบ้างแล้วก็สถานที่เที่ยวแถวๆเกาะเกร็ดเนี่ย <coughs> มีอะไรบ้าง
อืมเส้นทางนี่คือยังไงคะ
นะฮะ
เริ่มต้นจากไหนไปไหนอะไรยังไง
เส้นทางนี้นะครับเริ่มจากอ่าปทุมธานีครับจาก
เริ่มต้น
อ่า
อ่าตัวเมืองปทุมธานี
บริเวณไหนอะคะอ๋อตัวเมืองเลยอ่า
จากตรงหน้าศาลากลางจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
ก็เราจะล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
จนกว่าจะถึงอ่าเกาะเกร็ดแต่ก่อน
ไปวัด
มีแวะอ่า
ระยะทางมีมีแวะครับมีแวะ
ไปวัด ไปแวะวัดชินก่อนค่ะ
อ่า ค่ะ
<coughs> ไปแวะวัดชินก่อน
แวะวัดชินก่อน
แวะวัดชินวรารามใช่ไหมคะ
ใช่ ก็จะไปถวายสังฆทานอะไรอย่างนี้ร่วมกับสมาชิกค่ะที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็
อืม
เสร็จจากวัดชินปุ๊บเราก็จะล่องไปก็คือมาเกือบเกือบเที่ยงเราก็จะแวะทานอาหารค่ะ
ทานอาหารทานที่ไหนครับ
อืม
อ่าร้าน
ไว้คอร์ดไว้
ที่เกาะ
ไว้ขอดใช่บรรยากาศ
คอร์ดไว้คอร์ดก่อนถึงก่อนถึงเกาะเกร็ดครับ
ก่อนก่อนถึงเกาะเกร็ดบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เป็นเป็น
อืม
นะฮะ
ร้านริมน้ำ
เป็นร้าน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะร้านริมน้ำเป็นเหมือน
ริมน้ำเลยก็คือ
อ๋อ
แบบรอบเกาะ
ทุกอย่างทุกอย่างอยู่แถวน้ำอย่างเดียวเลย
สุดยอดใช่ค่ะ
โอ้โห
อ
นะฮะอืมอย่างนี้นี่แบบว่าในเรื่องของกิจกรรมที่อยู่ระหว่างการเดินทางมีไหมครับ
ืม
มีสิคะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้โหมีกิจกรรมเกมใช่ไหมพี่เจษ
ใช่
ให้เล่นเยอะแยะเลยแบบแล้วก็
เยอะแยะมากมายของรางวัลมีให้แจกตลอดครับ
ของรางวัลเพียบใช่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตั๋วชมภาพยนตร์นะครับบัตรโยนโบว์ลิ่งของชำร่วย
ค่ะ
อ่า
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาครับแล้วก็เกี่ยวกับ อ่าบัตรสมาชิกดูฟรีอะไรเงี้ยครับของ เอ็ม เอส เอสของเคเบิลของเราใช่
อืมเยอะแยะเลยถือว่ามาแล้วคุ้มนะครับ
ใช่ครับ
คุ้มมากค่ะ
นะฮะโอ้โหได้อะไรเยอะแยะเลยทีเดียวแน่นอนที่ที่แน่เนี่ยได้เที่ยวด้วยได้ความสนุกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้
ตอนเย็นนี่อันนี้
อืม
ได้บุญด้วยที่สำคัญ
คือไฮ ไฮไลท์ไฮไลท์
อ๋อได้บุญได้บุญนะฮะ
ไฮไลท์คือตอนเย็นนะคะ
อ่า
ตอนเย็น
ไฮไลท์ตอนเย็น
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
กินอาหารอะไรอย่างนี้
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
ใช
ปาร์ตี้นะฮะอืมน่า
่
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไปเที่ยวชมในทริปนี้เนี่ย
สนใจ
ก็จะได้รับความสุขแล้วก็อิ่มเอม
ครับ
กับกิจกรรมต่างๆ
ใช่
ใช่
ที่ทาง เอ็ม เอส จัดสรรเอาไว้ให้
ใช่ถูกต้อง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มก้าวแรกแบบว่าก้าวปุ๊บลงเรือเนี่ยคือมีความสุขแล้ว
ได้ทั้งบุญ โอ้ยยิ้มแป้นเลยอะค่ะ
อ่าก่อนลงเรือได้อะไรคะ
ก่อนลงเรือปุ๊บได้รอยยิ้มจากพวกเราค่ะ
ไม่ใช่ครับเริ่มแรกจะจะมีเสื้อครับจะมีเสื้อให้นะครับแล้วก็
<laughs> อ่าค่ะ
เอ่อคุณเปิ้ลมีเสื้อมีอะไรครับให้ลูกค้าก่อนเลย
อ๋อคือมีเสื้อให้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะเป็นของพรีเมียมอื่นๆนะคะ
อ๋
แต่เราไม่สามารถ
เยอะแยะ อุบ
อ
บอกได้
อุบ
อ่
อุบใช่
ต้องเงียบไว้ก่อน
าเป็นของที่ระลึก
อยาก
ใช่
ใช่
ของ เอ็ม เอส เอส
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะให้กับ
ใช่ครับ
รับรองว่าได้เยอะมากแต่ตอนนี้คือเรา
ลูกค้า
อืม
อุบไว้ก่อน
อืม
นะฮะ
พอล่องเรือไปแล้วนะคะเดี๋ยวทวนให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งท่องล่องเรือไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเริ่มจุดแรกกันที่วัดชินวรารามนะคะ
ลอง
ใช่ครับ
สักการะ
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทานนะคะแล้วก็เที่ยวชมนิดๆหน่อยๆนะคะเกี่ยวกับวัดชินเพราะวัดนี้เนี่ยก็สวยงามมากแล้วก็
อืม
ใช่ครับ
ใหญ่โตด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ล่องเรือไปสู่เกาะเกร็ดนะคะก็จะน่าจะตกประมาณเที่ยงพอดีนะคะเ
ครับ
นะฮะ
สร็จแล้วเราก็รับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมากๆนะคะหลังจากนั้นทานข้าวเสร็จย่อย
ใช่ครับ ใช่
ได้
ย่อย
ย่อย
ใช่
ย่อยแล้ว
อาหารบนบนเกาะใช่
มันเกาะ
บนเกาะ
ไหมคะ
อื
เดินด
อ่า
ู
ม
เกี่ยวกับวัฒนธรรมวิถี
อ่าวิถีชีวิตอ่า
การใช้ชีวิตของเอ่อชาวนนทบุรีเกาะเกร็ด
ใช่นะคะก็เลือกซื้อเลือกหาสินค้าอะไรต่างๆได้ตามอัธยาศัยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพาไปเที่ยวชมคลองขนมหวาน
ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ตรงนี้คือแบบ
อ่า
อยากไปมากเลยเพราะแบบน่าจะอร่อยอยากกินอยากกิน
น่าจะอร่อย อันนี้คือเอาไปยักปากไปเองใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะอยากพา
ที่ไปตรงนี้คือส่วนตัวไม่ใช่ไหมครับ
อยากพาสมาชิกไปค่
อ๋อ
อ่าเพราะว่าที่
ะ
นะฮะ
เป็นแหล่งที่
นี่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อนะ
ใช่ต้องต้องไปครับถ้าไปถึงที่นู่นแล้ว
อืม อ่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะมีไปสักการะศาลเจ้าพ่อเสือด้วย
ถูกต้องศักดิ์สิทธิ์มากครับ
วัดเชิงท่าหน้าโบสถ์ค่ะ
อ่า
ขออะไรได้อย่างนั้น
ใช่
จริงเหรอ
จริง
จริง
เอาอีกแล้วอีกแล้วมาเล่าแบบนี้ก็อยากจะ
ไปไปขอ
ๆใช่
ขออีกแล้วอ่ะ
คุณตู่ไปขอมาแล้ว
ขออะไรคะ
ขออะไรฮะ
ไม่บอกบอกได้ยังไงนะคะบอกก็รู้สิ
หน้าหน้ากลุ้มกลิ่มแบบนี้คงไม่ได้ขอธรรมดานะฮะ
ขอ อ่านะคะแล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็กลับมาช่วงเย็นก็มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะคะใช่ไหม
ขอไปแล้ว ใช่
รับรองสนุกสนานตลอดงานทั้งทริป
อ่า
มีกิจกรรมให้เล่นไม่เบื่อครับไม่มีมานั่งอ๋อ เมื่อไหร่จะถึงไม่มี
อ๋อ
ไม่มีค่ะ
คือไม่เบื่อ
อืม
จะให้ท่านสมาชิกนี่
แน่นอน
ไม่ใช่
โดดน้ำว่ายไปกับเราตลอด
อ่า เรื่องของราคายังไงคะ
อ่ายังไงบ้างเอ่ย
ต่อราคาต่อคนนะคะหนึ่งท่านห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะ
โอ้ยไม่แพงไม่
โอ้ย
ใช่ค่ะ
แพง
ไม่แพงครับ
แล้วมีข่าวดีสุดๆเลยนะคะ
ยังไงครับ
อ่าเด็กอายุที่ไม่เกินสิบปีค่ะเราให้ไปฟรี
เด็กอายุไม่เกินสิบปี
ฟรีค่ะไม่
ไป
ฟรีด้วย
เสียค่าใช่
ฟรีอ๋อ
แต่ต้องไปผู้ปกครองใช่ไหมไม่ใช่แบบสิบขวบเดินมาคนเดียวก็ไม่
ไม่เสีย เอาไม่ไม่ได้ค่ะต้องมากับผู้ปกครองค่ะก็คือแบบว่าอ่าเหมือนถ้าสมมติว่าอ่าผู้ปกครองพามาใช่ไหมคะต่ำกว่าสิบปีก็คือเราให้ไปฟรีเลย
<laughs> นะฮะ
อ
อืมอายุสืมองหรืออายุตัวครับ
ม
อ่าอืมอายุตามตามบัตรนะคะ
เอาตามบัตรใช่ไหมฮะถ้าอายุ
ค่ะใช่
เดินทางวันไหนคะเนี่ย
อายุ
เดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนา
อ
อ๋
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
ืม
อ เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจหรือว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยสนใจค่ะว่า
ขอขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับ เรือที่เราจะอ่านั่งไปชมเจ้าพระยากันเนี่ย
อ่าเรือที่ใช้
จะเป็นเรือที่เอ่อพระเทพนะครับ ทรงเคยประทับนะครับประทับ
อ๋
อืมใช่ใช่ค่ะ
อ่าใช่
อ
ใช่
ใช่ครับ จะเป็นเรือที่พระเทพท่านท่านทรงประทับ
อ๋อ เป็นเรือชนิดเดียวกันเลย
เป็นเรือเป็นเรือลำเดียวกับที่สมเด็จพระเทพเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ทรงใช้ประทับ
ถูกต้อง
อื
ล่องในแม่น้ำ
ม
ครับใช่
เจ้าพระยามาก่อนหน้านี้แล้วอ่านะคะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจ ติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าโทรมาที่บริษัทได้เลยนะคะโทรมาเลยค่ะตอนนี้ก็ได้นะคะศูนย์สอง
ครับผม
เบอร์
ค่ะ
<laughs>
ห้าหกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ
อ่า
อืม ศูนย์สอง นะคะ ห้าหกเจ็ด
ครับ
สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่จำกัด
สิบท่านแรกนี่เดี๋ยวผมจะมีของรางวัลพิเศษด้วยนะ เหมือนโฆษณาแอดโดมิเนสิบท่านแรกนะครับ
จริงเหรอ
อย่าลืมนะครับสิบท่านแรก
สิบท่านแรกโทรมาตอนนี้
ใช่ค่ะ
รับไปเลยทันที
รอยยิ้มจากคุณสุรเชษฐ์
ครับ โอเค
นี่ฮะก่อนก่อนก่อนสิบโมงเนี่ยก่อนรายการจบจะโทรมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่โทรมา
ใช่ครับ
อ่า
เลยค่ะโทรเข้ามาเลยค่ะได้รอยยิ้มจากคุณสุรเชษฐ์เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมฮะโอ
อ่า
ไม่ไม่
้ย
มีพิเศษให้ลูกค้
มีค่ะมีค่ะ
อ่า
มีพิเศษ
า
ใช
กว่านั้นใช่ไหมฮะ
มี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 เอ่อ
่
ของรางวัลพิเศษให้นะ
และ
ใช่ค่ะ
จำนวนจำนวนทั้งหมด
คะ
และ
กี่ท่านนะ
อ่าหกสิบท่านค่ะตอน
หกสิบท่าน
ตอนนี้มีเกือบเต็มแล้วอะค่ะพี่ต้องใช่
หรอ ใกล้แล้วเหรอคะ ต้องรีบแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น
ใช่ ต้องรีบรีบ
เอ๊ะ
อ่า ถ้าอย่างนี้นี่สมัครถึงได้ถึงวันไหนยังไงบ้างครับเนี่ย
อ่า
โอ้ ปิดรับสมัครวันที่สิบหกค่ะสิบหกมีนาคมนี้
สิบหกมีนาคม
อ๋
ใช่
นะครับผมคือวัน
ครับ
อนะคะ
อาทิตย์หน้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมโอ้โหก็ต้องรีบหน่อยนะครับกับเรื่องของโครงการดีๆแบบนี้ที่จะได้ไปเที่ยวกันเชิงอนุรักษ์ด้วยแบบหลายๆคนอย่างที่บอกเมื่อวานนี้หลายๆคนดูว่าอ่ะได้เที่ยวได้อะไรแต่แบบวิวของการอยู่กลางแม่น้ำกับวิวที่คุณอยู่บนฝั่งหรือบนสะพานข้ามแม่น้ำมันไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนแน่นอนค่ะไป
อ่าอันนี้สวยกว่าอันนี้ลองลองไป survey มายังครับ
โหยไปมาแล้วค่ะสนุกสนานมากเลย
แอบไปมาใช่ไหมฮะ
แต่ต้องไปสำรวจก่อนไงคะ
อ๋อนะฮะ
อืม บางคนอยู่ปทุมธานีมาก็นานแล้วยังไม่เคยล่องเรือเลย
คุณคุณตู่เคยถามเดี๋ยวก่อนคุณตู่เคยไปหรือเปล่าแค่นี้
เออใช่
เคยไปครั้งเดียว
ที่ไหนคะ
เคยไปครั้งเดียวอ่าตอนนั้นจะพาลูกค้าไปที่อยุอยุธยา
อ
อื
ื
ม
ม
อ่านะคะ
ไป
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
ไปปีเดียวกันแน่ๆเลยตอนนั้นเป็นลูกค้าอยู่
อ๋อนะคะ
อ่า ประทับใจมากเลยค่ะปีนั้นที่ไปแบบนะ
ปีนี้เราจะปีนี้เราจัดเองเลย
ใช่ใช่
ตอนนั้นไปนี่คุณคุณโสดหรือเปล่าครับ
ตอนนั้น
โอ้ยโสดจริงโสดตลอดตอนนี้
เออแล้วแล้วไปล่องเรือแล้วได้คู่ไหมครับ
ไม่ไม่
<laughs> นะฮะ
อ่าแต่ครั้งนี้เป็นสายน้ำแห่งความผูกพันนะคะ
ครับ
อ่าก็ใครก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบว่าเอ่อ คู่สามีภรรยาเป็นเพื่อนก็ได้นะคะเป็นเพื่อนบ้านกันก็ได้
ผมอยาก ผมว่าเป็นอารมณ์ครอบครัวไปเที่ยวอะไรประมาณนี้
เป็นอารมณ์ครอบครัวไปเที่ยวพาพาลูกพาหลาน
ครับใช่
พักผ่อน
ไปเที่ยวเพราะว่ามันเป็นวันหยุดด้วย
น่าจะดี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมนะคะ
นะฮะใครสนใจก็ไปกันได้เลยนะครับวันนี้ ของอ่าคุณเปิ้ลกับคุณเชษเนี่ยไปไปไปดูแลลูกค้าที่นั่นด้วยครับวันงาน
โอ้ต้องไปอยู่แล้วค่ะ
โอ้ต้องไปสิครับลูกค้าสมาชิกเรา
ใช่
ต้องดูแลอยู่แล้วครับ
ต้อง take care คือ
ต้องไปครับ
take care อันนี้
take care อย่างอย่างดีเลยอะ
ใช่ครับ
ทำส่วนไหนครับดูแลส่วนไหนยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ อ๋ออันนี้คือดูแลการตลาดนะคะก็คือดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ ล่องเรือโดดขึ้นเรือจนถึงตอนกลับบ้านโบกรถคุณพี่กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเลยครับเอางั้นดี
อื ม
อืม
กว่า
ถ้าสามารถทำได้คงจะไปส่งถึงบ้านเลยใช่ไหมฮะ
รับรองปลอดภัยแน่นอน
ถ้าถ้าอุ้ม
สำหรับบางท่านใช่ไหมครับจะไปส่งถึง
<laughs> ใช่
อ่า
บ้านได้
อ่า
อันนี้สำหรับคุณคุณพี่เชษฐ์น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืมครับขอบคุณมากคุณเปิ้ล
อ๋อ จะไปส่งถึงบ้านเลย
อืม
ใช่
ประมาณนั้นนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วในเรื่องของอ่าแน่นอนว่าการเดินทางทางน้ำเนี่ยเรามีการดูแลยังไงบ้างครับเพราะว่าทางน้ำค่อนข้างจะแบบบางคนอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นบ้างอะไรบ้างอันตรายดูแลลูกค้ายังไงบ้างครับผม
อันอันตรายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ในเรือเราจะมีชูชีพให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
ชูชีพ มีห่วงยางค่ะใช่ค่ะให้หมดเลยครบ
อืม
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนี่น่าจะอ่าเป็นทางเทศบาลนะครับครับใช่ช่วยเหลือด้วยตรงนั้นไม่ต้องกลัวครับ
อ๋อมาช่วยเหลือด้วยตรงนี้ด้วย สบายเลยนะครับใครที่อยากจะไปล่องเรือแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
บางที่ไปล่องเรือนี่แพงนะฮะ
ครับใช่ครับ
นี่ถือว่าถูกมากๆเลยเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ใช
คุ้ม่มากค่ะ
โทรมาเลยนะครับอีกแป๊บเดียวจะจะครบ
ใกล้แล้ว
ของพรีมงพรีเมียมนี่จะไม่ได้แล้วนะฮะอีก
ใกล้
ศูนย์สอง
แป๊บเดียว
แล้วค่ะ
ครับ
ห้าหกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
พิเศษครับรางวัลพิเศษท่านจะได้รางวัลพิเศษนะครับ
ใช่
เห็นทีมงานบอกว่าเหลือไม่กี่สายแล้ว
อ่า
ครับ
แล้ว
ใช่ไหมคะเออ
แล้ว
ใช่ไหมฮะ
อุ๊ย คุณตู่เหลือแค่ค่าสาย
<laughs> ไม่เป็นไรไอ้นี่คือเอ่อรางวัลรางวัลที่ที่ที่จะได้รับ
อ๋อ รางวัล
ใช่ค่ะรางวัลพิเศษ
พิเศษนะคะสิบสายแรกที่ที่โทรเข้ามาตอนนี้นะคะ
อ่าฮะมาลอง
ค่ะ
ศูนย์สองห้าหกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะสำหรับทริปล่องเรือในครั้งนี้นะคะสายน้ำแห่งความผูกพันเดี๋ยวอยากจะให้คุณสุรเชษฐ์นะคะเราก็คุณเปิ้ลนะคะฝากอะไรถึงลูกค้านิดนึงค่ะ
ครับ
อ่า
คุณเปิ้ลก่อนไหม
อ่าค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ลูกค้านะคะสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่บริษัทไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วแล้วปีนี้คือเป็นปีที่เลิกดียามดีนะคะเราจะไปทำบุญร่วมกันแล้วก็ร่วมสนุกในกิจกรรมนี้ด้วยกันค่ะโทรมาเยอะๆนะคะ
ที่อ่าครับที่สำคัญท่านจะได้รับความสนุกสนานนะครับพร้อมของรางวัลแล้วก็ทานอาหารนะครับทุกอย่างครบถ้วน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ บุญนะครับ ท่านได้บุญแน่นอน เพราะว่าไปไหว้พระ
อืม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
อืมนะคะ
นะครับ
อันนี้คือกิจกรรมที่ที่ที่เราจะจัดขึ้นในอนาคตจะมีอ่ากิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
อืมมีค่ะ
มีแน่นอนครับ
มี
แน่นอนค่ะ
แต่เรา
แน่นอน
ใช่
ขอไว้ก่อนนิดนึง
อ๋อ จะค่อยๆค่อยๆมาประชาสัมพันธ์ คือแบบว่าอยากมา
ใช่ครับ
อืม
รายการนี้บ่อย
อยากคือเรื่องเรื่องคืออยากออกทีวีครับไม่
อยาก
ๆอ๋อ
ได้ออกทีวีนาน ถ้าบอกตอนนี้เดี๋ยวครั้งหน้าไม่ได้ออก
<laughs> อ๋อโอเค
ค่ะพี่ชายเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเขารู้หมดโถย
เออ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่วันเนี้ย
อืมเนี่ยอืมอืม
มาทำอะไรครับ
เข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อมั้งครับ
อ๋อ
อ่า
เตรียมตัวครับเตรียมตัวเตรียมตัว
อ๋อเตรียมตัวมาเพื่อจะมาเจอคุณผู้ชมตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ตื่น
โอ้โ
ครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่น
ห
อื
เต้น
ตื่นเต้นใช่
ม
ครับ
ไหมครับผม
ค่ะ
อ่ะก็เรื่องราวดีๆนะครับอย่าลืมไปให้ได้นะครับกับโครงการนี้เลยสายน้ำแห่งผูกพันนะครับผมกับ MSS Family Tour ปีนี้ไปเกาะเกร็ดปีก่อนนู้นไปอยุธยา
อืม
ครับ
ปีหน้าเรา
ไม่ใช่ปีก่อนสิ รู้สึกว่าจะเป็นกี่ปีมาแล้วนะ
ปีก่อนนู้นปีก่อนนู้น
ปีสุดท้ายปีห้า
ปีสุดท้ายปีห้าสาม
อ่า ปีห้าสามนะ
ครับ
ไปอยุธยา
คะก็ หลายปีผ่านมาแล้วนะ
อ่า
ครับ
ห้าสามห้าสี่ ห้าหก โอ้
ก็นะ
ทิ้งทิ้งทิ้งไปนานเลยนะคะสำหรับโครงการนี้
อืม
ใช่ค่ะ
อืมตั้งแต่น้ำท่วม
อ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนช่วงน้ำท่วมลูกค้าบอกไม่ต้องล่องเรือครับ ล่องแถวนี้ได้
ล่องหน้าบ้าน
ใช่
นางกะละมังล่องได้เลยค่ะ
ล่องหน้าบ้านกัน
อ่า นะคะปีปีนี้ก็กลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมแล้ว
นะฮะ
ครับ
นะคะสำหรับโครงการนะคะ โครงการอะไรนะ
เอ็ม
สายน้ำแห่งความผูกพัน
ทวนทวนนะคะทวน
อื้อหือ เดี๋ยวเหอะคุณตู่
เออทำไมคะเผื่อว่า MSS Family Tour
ผมก็นึกไม่ทันเมื่อกี้นี้
ทัวร์ใช่ค่ะ
นะคะสายน้ำแห่งความผูกพันนะคะ
อืม
มา มาร่วม มาร่วมสายน้ำแห่งความผูกพันกับพวกเรากันนะคะ รู้สึกว่าสมาชิกบางคนเนี่ยนะคะ อยู่กับเรามาเนิ่นนานตั้งแต่ เอ็ม เอส เอส เนี่ย เริ่มก่อตั้ง
เริ่มเลย
สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับสาขาปทุมธานีนะคะ
ครับ
ที่ที่ที่อยู่ด้วยกันมา
อืม
แล้วก็ยังคงมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะที่
อยู่
รักเรามาก
ใช่อยู่กับ
ใช่
อยู่กับเรามา
เรา
สิบเอ็ด ปีมีใช่ไหม
ใช่ มีค่ะ
รักเรามากนะครับ
อ่าใช่นะคะเอาล่ะนะ อะไรนะคะทีมงาน อ๋อ
โอ้ยังไม่หมดเลยอะยังอยากจะคุยต่ออยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
อ่านะคะ ก็ว่ากันไปเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
วันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
เก้า
เก้า
มีนาครับ
มีนาคม
มีนาคม
นะครับ
ตรงกับวันเสาร์ค่ะ
นะคะ
ครับ
อ่าตรงกับวันเสาร์
ตั้งแต่เวลาไหนนะครับเจอกันที่วันห้ามมาสายเลยกี่โมงครับ
แปดโมงครึ่งอุ่นเครื่องก่อน
ค่ะ
อุ่นเครื่อง
แปดโมงครึ่งครับแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งค่ะ
เรือจะเริ่มออกจากฝั่งกี่โมงฮะ
ประมาณ
เก้าโมง
เก้าโมงครึ่งครับประมาณนั้นครับ
เก้าโมงเก้าโมงครึ่งใช่ไหมครับผม
อืม
แต่อยากให้มาเร็วเพราะว่า
อยากให้มาเร็ว
มีกิจมีกิจกรรมก่อน
มีกิจกรรมมี ทานอาหารทานแบบ
ก่อนลงเรือ
ถ้ามาช้าเราจะมีบริการให้ว่ายน้ำตาม
ครับถูก
ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
อ๋อนะฮะก็อย่าลืมนะครับมาให้ได้เลยครับยี่สิบเก้ามีนาคมรับสมัครจนถึงวันที่สิบหกปิดปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ
อ่
ครับ
หรือว่า
า
จะสะดวกโอนโอนเงินมีไหมครับผมหรือว่ายังไงต้องเอ่ย
อ๋อโอนเงินผ่านธนาคารกรุงเทพนะคะ
อ๋อได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
มีเลขบัญชีไหมฮะ
มีค่ะ
ติดต่อสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะคะเป็นเบอร์ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะสำรองที่นั่งได้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเต็มก่อนก็อาจจะปิดรับสมัครก่อนวันที่ สิบหก นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบๆค่ะตอนนี้นะคะอยากให้รีบโทรเข้ามาจองกันเข้านะคะ
ครับ กิจ กิจกรรมดีๆครับขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
ใช่ นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอขอบคุณนะคะสองท่านนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ MSS Family Tour สายน้ำแห่งความผูกพันนะคะหวังว่าคงจะมีกิจกรรมดีๆแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับลูกทัวร์หรือว่าทริปที่ไปร่วมกับเราในครั้งนี้นะคะ
ครับผม
อ่าโอเคนะคะ
ขอบคุณทั้งสอง
มีแน่นอน
เราสอง
ท่านมากเลย
ครับ
คนก็ไปด้วยนะ
ไปด้วยใช่ไหมครับอ่า
อ่านะ
ครับ
นะฮะ
โอเค
ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกับแขกรับเชิญของเราสองคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของนักศึกษานะฮะละครเวทีพรุ่งนี้เจอกับน้องๆเขาแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าละครเวทีอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ